สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ มากันหรือยังเอ่ย แน่แล้วจะรอคนมาทำไมวันนี้นะคะกะว่า จะทำ คลิปแต่ว่า ไม่อยากจะลองทำเป็นคลิปแบบไลฟ์แล้วเป็นคลิปดูนะคะ ก็เลย มาไลฟ์เหมือนจะไลฟ์แต่ไม่เชิงนะคะ มาแป๊บหนึ่ง ก็เรื่องทั้งหมดทั้งมวลก็คือ เกี่ยวกับ เรื่อง ไปฉีดยามานะคะ ก็มีคนถามเข้ามาแบบเยอะมากว่า ฉีดยังไง ตัวยาชื่ออะไร คือเยอะแยะมากมายนะคะก็จะวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังไปเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นคลิปคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะ สังเกตว่า ใส่เสื้อผ้าธรรมดานะคะชุดอยู่บ้าน <laughs> เป็นชุดกระโปรงธรรมดาไม่ได้ใส่สารีหรือแลงก้านะคะ ก็ เอาที่ชอบถามกันมากเลยนะคะว่า โอ้ยเสียงแตร อดไม่ได้ ก็ ถามว่า ฉีดตัวไหนนะคะ ที่อินเดียเนี่ยนะคะมี อยู่2ตัวนะคะจะมีเสียงก๊อกแก๊กแก๊กนิดนึงเพราะว่าเขามาซ่อมไฟนะคะ ที่อินเดียเนี่ยมียาอยู่2ตัวนะคะขอบคุณดาวค่ะคุณนิวแพตตี้นะคะ คือ โควัคซีนแล้วก็โควิชิลนะคะ โควัคซีนเนี่ย ผลิตโดยอินเดียนะคะ บริษัท จำชื่อยาวๆไม่ได้บารัตเดี๋ยวต้องไปหาอ่าน ดูสิจะมาเล่าให้เพื่อนจะมาเล่าให้คนดูฟังยังดันจำไม่ได้อีก คือเอาง่ายๆ โควัคซีนเนี่ยนะคะผลิตโดยบริษัทอินเดียนะคะแต่โควิชิลเนี่ย ผลิต เป็นยาตัวเดียวที่ถูกวิจัย โดยอังกฤษนะคะคือ AstraZeneca แต่เอามาผลิตในอินเดีย เอามา manufacture ในอินเดียนะคะ ซึ่งการทำงานของตัวยา2ตัวนี้ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ก็คือโควัคซีนเนี่ยจะเป็นการนำไวรัสที่มัน inactive นะคะเอามาฉีดให้เข้ากับเราให้กับตัวเรา ซึ่งตัวไวรัสมันไม่ได้ทำอะไรกับร่างกายเรา แต่มันทำให้เราอะสร้างภูมิคุ้มกันสอนให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันเพื่อที่จะมาต่อสู้กับไวรัสนะคะส่วนโควิชิลเนี่ยใช้สาร ตัวหนึ่ง จาก ลิงชิมแปนซีนะคะฉีดเข้ามาในร่างกายเราเพื่อให้สร้างภูมิคุ้มกัน ง่ายๆอันนี้ตามความเข้าใจของแม่หญิงนะก็คือง่ายๆก็คือวัคซีน2ตัวนี้ไม่เหมือนกันแต่ทั้ง2ตัว ตาม ที่ฉีดกันมาในอินเดียนะคะ มีคนแพ้น้อยมากๆน้อยมากๆเลยค่อนข้างจะเป็นไม วัคซีนนะคะ แล้วก็ ใน เท่าที่ เราฉีดกันมาเนี่ยเอาในบ้านไม่ต้องนับนะในบ้านหญิงก็มีคนหลายคนเหมือนกัน รวมแล้วก็เป็น10คน ไม่มีคนแพ้ มีแต่ไม่สบาย ไป 2-3 วันนะคะคือพี่สาวของแฟนหลังจากที่ฉีดแล้วเนี่ย นางก็ไม่สบายไป 3-4 วันอ่ะ ไม่ใช่ 2-3 วัน 3-4 วันคือมีไข้อ่อนๆนะคะ ส่วน คุณพ่อแฟนพี่ชายพี่สะใภ้ แฟนพี่เขยหลาน ทุกคนไม่มีอาการอะไรเลย ทุกคนไม่มีอาการแพ้ไม่มีอาการอุ้ย ขาไปโดนขากล้อง ไม่มีอาการ คือปกติมากๆร่างกายเขาคงจะดีมากแต่ตัวสำหรับแม่หญิงเนี่ย มีอาการปวดหัวอยู่ประมาณ นี่อุตส่าห์รอนับ <laughs> นับแล้วจำไว้เลยนะ36 ชั่วโมงนะคะหลังจากที่ฉีดยา คือปวดหัวนิดนิดรุมๆไม่ได้ว่าปวดหัวหนัก แล้วก็หลังจาก36 ชั่วโมงก็คือไม่ถึง2 วันเลย อาการปวดหัวนั้นก็หายกินพาราไปเม็ดนึงแล้วก็นอน หลังจากนั้นก็หายไปเป็นปลิดทิ้งก็คงเหลือไว้แต่อาการปวดแขนข้างที่ฉีดยานะคะก็ยังมีอาการเจ็บ แต่ตอนนี้ผ่านมาเป็นเดือนแล้วมันก็ดีขึ้นแล้วแต่ว่าคือ ตอนที่ฉีดใหม่ๆแม่หนิงไม่ได้คิดว่า จะมาเล่าให้ฟังไงเพราะว่า หลายๆมันเป็นด้วยหลายๆอย่างแบบ เดี๋ยวเขาจะ ยังไงเดียเหมือนกับเรื่องเป็นเรื่อง private อย่างเงี้ย ประมาณนั้นแต่แบบ เอา ไหนๆก็ แฉกันให้ดูซะขนาดนี้แล้วในเมื่อมีคนถาม ก็ต้องตอบเนาะ <laughs> ก็เป็นอาการดังนี้นะคะที่บอกแล้วก็มีคนถามมาอีกว่า ฉีด ออนไลน์กับออฟไลน์ต่างกันยังไง ตัวนี้ก็ที่นี่นะคะมีระบบ ฉีดออนไลน์ก็คือ เราจะมีแอปตัวหนึ่งนะคะชื่อ Arogya Setu เป็นแอปเดียวในประเทศนะคะที่ เป็นของรัฐบาลนะคะ แอปอื่นไม่มี มีแอปนี้แอปเดียวนะคะ แอปตัวนี้คุณจะต้องเปิดบลูทูธของ mobile ของโทรศัพท์เอาไว้ตลอดเวลาเพื่อให้แอปมัน อัปเดตนะคะ on อยู่ตลอด ตัวนี้ก็จะเป็นบอกหมดเลยว่า มีวัคซีนอะไรที่ available บ้าง แล้วก็ การอัปเดตของคนผู้ติดเชื้อ มีข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับ ไวรัสตัวนี้นะคะ อยู่ข้างใน การ book ฉีดวัคซีนออนไลน์ก็คือเราต้อง book ผ่านแอปนี้โดยใช้เบอร์โทรศัพท์มือถือของเรานะคะ ใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือเข้าไป แล้ว ก็กด process ของเขาเลย แล้วเขาก็จะมีนัดหมายมาว่า คุณจะไปฉีดได้ วันไหน เมื่อไหร่นะคะเขาก็จะมีตารางมาให้เราก็เลือก แล้วก็มีช่วงอายุด้วยนะคะ ตอนแรกๆที่เริ่มฉีดกันเนี่ย จะฉีดให้ผู้สูงอายุก่อนนะคะ 65 ขึ้นไป เสร็จแล้วล็อตที่ 2 ก็จะเป็น 45 ขึ้นไปนะคะ ของแม่หญิงได้ล็อตที่ 3 รอบที่ 3 คือ ช่วงอายุ 18 ปีขึ้นไปไม่เกิน 44 ปีนะคะแม่หญิง 42 ปีก็เลยได้ฉีดล็อตนี้ แต่คนที่บ้านเขาเกิน 45 ปีทั้งนั้นเขาก็ได้ฉีดไปก่อนแล้วแม่หญิงเลยช้ากว่าเขาเพื่อน แล้วรวมน้อง 2 คนนี้ก็ยังไม่ได้ เพราะว่าวัคซีนสำหรับเด็กยัง test ไม่เสร็จนะคะ ก็ พอเรา book ออนไลน์เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปตามวันและเวลา ที่ตามที่เรา book เอาไว้ ก็ได้ฉีดแหละ ก็คือเราไม่ต้อง เราก็ไปรอคิวตามที่เขา book เท่านั้นเองแต่ว่าเราจะได้ฉีดแน่นอน เพราะเขาจะ จัดวัคซีนไว้ให้สำหรับเราอยู่แล้ว เพราะเพียงพอสำหรับคนที่ จะต้องมีการจองแล้วไปฉีด ส่วนออฟไลน์คืออะไร ออฟไลน์ก็คือไม่ได้ book ไม่ได้จองออนไลน์ ถือบัตรประชาชน ไม่เชิงถือบัตรประชาชน เอาบัตรประชาชนไปถ่ายเอกสารนะคะ แล้วก็เอาสำเนาบัตรประชาชน เดินไปที่ center เลยนะคะ แต่เราต้องรู้นะว่า center นั้นนะเปิดให้ฉีด ช่วงนี้จะดีหน่อย มีกันทุกวันทุก center จะเปิดให้ฉีดทุกวัน เพราะว่าวัคซีนเขามี ก็ เราเข้าไปที่ center เลยที่ใกล้บ้านของเรา แล้วก็เอาบัตรประชาชนไปยื่นลงทะเบียน พอลงทะเบียนเสร็จเขาบอกโอเค คุณมาลงทะเบียนในคิวที่ สมมุติว่าวันนั้นเขามี500 เข็มอย่างเงี้ย แล้วเราอยู่ใน 500 คนนั้นที่ไปลงทะเบียนทัน 500 พอดี ก็โอเคเราจะได้ฉีดนะคะ ก็ลงทะเบียนเขาก็ลงทะเบียนผ่านออนไลน์ให้ พูดง่ายๆ ไปออนไลน์ตรง center เราไม่ต้อง on เอง ว่างั้นนะคะ พอลงเสร็จปุ๊บ เข้าคิวฉีดเลย ซึ่งวิ่งไปฉีดก็เร็วมาก แป๊บเดียวเสร็จอย่างที่ให้ดูคลิปไปนะคะปิดปึ๊ดหนึ่งแหมแต่ปวดหัวได้เรื่องเหมือนกันนะคะ นี่ก็คือเป็นเรื่องของออฟไลน์และออนไลน์นะคะซึ่งปัจจุบันนี้มีให้ฉีดทั้งวัน ทุกวันนะคะหนักหน่วงมากณเวลานี้ฉีดกันไปแล้วประมาณ 20% ของจำนวนประชากรซึ่งมีประมาณ 1,300 ล้านคนนะคะ 20% ก็คือเท่าไหร่ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก260 ล้านคน ฉีดกันไปแล้วเรียบร้อยนะคะ สำหรับที่นี่ เดี๋ยวก่อนนะ แม่หญิงเคยบอกไปแล้วใช่ไหมว่าฉีดของอะไร <laughs> ที่นี่มีให้ฉีดแค่2ตัวนะคะแล้วเลือกไม่ได้ด้วยเราเลือกไม่ได้นะคะว่าเราจะฉีดของอะไร ตัวแม่หญิงฉีดของโควิชินนะคะ เพราะตอนช่วงอายุที่เราจะได้ฉีดอะ ตัววัคซีนตัวเนี้ยมัน available พอดีมันมีพอดีนะคะ ก็โอเคไม่มีอาการไม่มีอะไรที่แบบว่าน่าเป็นห่วงแล้ว ผลข้างเคียง สบายๆเนี่ยอยู่มาเป็นเดือนแล้ว ไม่มีอะไรรอ เข็มที่2นะคะอ๋อโอเคแล้วก่อนที่หมิงจะ ลาลงไปนะคะก็คือ นี่คือตอบคำถามไปแล้วนะโควิด วัคซีนชื่ออะไรมีอะไรบ้างออฟไลน์ออนไลน์ทำยังไงผลข้างเคียงเป็นยังไงนะคะ ก่อนจะลาไป ที่นี่นะคะหลังจากที่คุณฉีดเสร็จแล้วนะคะ แม้ว่าจะ1โดสที่1หรือโดสที่2เขาจะมีออกใบ certificate ให้ว่าคุณได้ฉีดวัคซีนแล้ว ถึง สมมติว่าฉีดเข็มที่1แล้วก็จะมี certificate ของเข็มที่1ออกมาให้ถ้าคุณฉีดครบ2เข็มแล้วก็จะมี certificate ของ2เข็มออกมาให้นะคะก็คือใบ certificate เนี่ยเราสามารถ save เก็บไว้ในโทรศัพท์ของเราได้เลย ดาวน์โหลดเก็บไว้ได้เลย คือแบบ ชอบมาก <laughs> ระบบแบบนี้ ออนไลน์จริงๆนะคะ ขอบคุณคุณอาลีนะคะ สวัสดีสวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้แม่หญิงจะมาคุยเรื่อง วัคซีนล้วนๆนะคะที่ว่า มีประสบการณ์ได้ไปฉีดกันมาแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงสรุปว่าแม่หญิงฉีดเหมือนกับของ AstraZeneca นะคะ FC ก็มากันแล้วก็ถาม <laughs> เหมือนปกติแม่หญิงไลฟ์เลยเนาะ ได้ดูแป๊บเดียวเองแน่ใช่ไหมคืออย่างที่บอกนะคะวันนี้ไม่ใช่เวร <laughs> ว่ากันเป็นเวรเลยนะวันนี้ไม่ใช่ตารางที่จะไลฟ์นะคะไม่อยากจะไลฟ์เสาร์หรืออาทิตย์ วันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะคะอาจจะทั้ง2วันหรืออาจจะไลฟ์แค่วันเดียวนะคะต่อสัปดาห์ส่วนวันธรรมดาเนี่ยจะทำคลิปให้ดูกันนะคะ แล้วก็มีแจ้งข่าวอีกนิดนึงสุดสัปดาห์นี้แม่หญิงจะไปบ้านที่ชนบทของพ่อบ้านนะคะเราก็จะมีคลิปสนุกๆมาให้ดูกันเช่นเคยนะคะหลายๆคนถามถึง บรรยากาศชนบทที่อินเดียนะคะเป็นยังไงพ่อบ้านก็ตื่นเต้นนะคะเพราะว่าแกก็ไม่ได้กลับบ้านไม่ใช่ว่าบ้านสิเราไม่มีบ้านที่นั่นเรามาอยู่ที่เมืองเนี้ย เป็นมากกว่า30ปีแล้วทั้งครอบครัว เราก็เลยไม่มีบ้านทางนู้นนะคะบ้านที่ไปที่อยู่ทางนู้นก็จะเป็นบ้านญาติซึ่งญาติอยู่เยอะแยะมากเลยเป็นครอบครัวใหญ่ของเขานั่นแหละ ก็ จะมี อะไรสนุกสนุกมาแล้วก็จะมีไลฟ์ให้ดูแน่นอนนะคะ ได้ยินว่าเขาเลี้ยงวัวด้วย เมย์ก็จะได้ดูรีดนมสดๆกันเลยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ